สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อที่รับชมที่เบิ่งสบัวเนาะทุกคนมื้อนี้สบัวก็จะมากิน แกงเห็ดพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆพึ่งได้กินครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สิบเอ็ด ปีเนาะตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องสบัวก็บ่เคยซื้อเห็ดหรือว่าบ่เคยกินเห็ดนี้พี่น้องนี่ก็คือแบบเห็ดเนาะแม่นายเพิ่นซื้อมาจาก อ่าสุพรรณเนาะมาผากแบบอ่าแบบสบัวก็ได้เห็ดเนาะแกงซอยนายเพิ่นนำอะไรพี่น้องเนาะเป็นเห็ด อันนี้บ้านสบัวเอิ้นว่าเห็ดอันนั้นเห็ดนางดินพี่น้องเนาะเป็นเห็ดหลากหลายเห็ดเลยเลยจ้ะพี่น้องรวมกันแล้วก็มีอ่าผักหวานผักขา แล้วก็ยอดอ่าผักปังเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาษาลาวเนาะสบัวจะเอ่ยเนาะแล้วก็มีหมูใส่พี่น้องแล้วก็มีปลา มีปลาพี่น้องคือน้ำลายไหลหิวแห้งจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้มีหมูเนาะแนะนำพี่น้องก็มีพิซซ่าเนาะเขาแล้วก็แหนมนิดนึงพี่น้องมามากินนำกันกับเจ้าบัว <laughs> แนะนำอีกรอบจ้ะแซ่บๆตักกินเบิดเนาะมาจริงๆอ่ะนายแล้วแกงเต็มหม้อบักใหญ่พ่อพี่น้องแต่ว่าสะบัวบ่ได้ถ่ายเนาะสะบัวถ่ายมาตักเฉพาะสะบัวกินนี่แหละพี่น้องเนาะก็แรงแบ่งเนาะแบ่งบ้านนี้บ้านนู้นหลายๆอย่างแบ่งกันกิน นี่พี่น้องเขาเอิ้นเห็ดนางดิน แซ่บๆพี่น้องคือน้ำลายเลย <laughs> หิวแฮง อืม อืม แซ่บ อืม ลูกยังได้หอมเขาเป็นตัวอย่างนะแท้ พี่น้อง มีป่าเนี่ยมั้ง อืมบ่ได้กินมาสิบปีพี่น้องเลย ว่าสิเมื่อบานหากินแต่บ้านก็ยามใดก็บ่ได้เมื่อพี่น้อง เฮ็ดแต่งานอยู่ไทยจ้ะ <coughs> รีบกินไปหน่อย มามา อืมดอกบ้าใหญ่พี่น้องใส่เบิ่ง สุดยอดแห่งเฮ็ดเลยจ้ะ เถิงเราบ่ได้กิน อืม ครับ แซ่บไปเยอะพี่น้อง อืม ผักก็หลากหลายขนาด ส่ำสิกินจ้ะบ่มักกินผักเนาะจ้ะ มามาพี่น้อง อืม แซ่บคักแซ่บคัก แกงเห็ดเนาะแกงเห็ดบ้านเราอ่ะ อืม แซ่บพี่น้องแบบมันได้รสชาติอะ คิดเห็นตอนแบบได้กินแบบตอนยังน้อยพี่น้องความรู้สึกมันตอนยังน้อยคือว่ามักหาเห็ดมาแกงกินเนาะ ฤดูเห็ดก็หาเอาซั่นพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็นะ เสียงโลก ฤดูหน่อไม้ก็หาหน่อไม้แทบล้มแทบตายพี่น้องเอ้ย มาหาแบบพวกหน่อไม้พวกเห็ดมากินมาแกงกิน นะเมื่อบ้านเนาะทุกคนสมมุติว่าจะไปตะลุยหาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีพี่น้องเห็นแล้วก็อ่าตื่นเต้นเพราะว่าได้กินอ่าของของมัก ของมักทางบ้านค่ะ ของที่กินทางบ้านอืมเห็ดบักใหญ่พี่น้องของตัวมักนะเสียงจะดังในเด้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยเนื่องจากตัดเห็ดพี่น้องอืมอืมพี่น้องอืมดอกบักใหญ่นะพี่น้องอยู่บ้านที่บ่เคยเห็ดนางดินเห็ดนางแหลก็จะรังมันจะเป็นสีม่วงๆแหล่ๆเอามาขอก็ได้ <laughs> นั่นแหละพี่น้องเขาเจอเห็ดนางแหล่เนาะแต่ว่าขาวๆแบบนี้เขาเจอเห็ดนางดินมันจะออกตามพุ่มไม้พุ่มจิกพุ่มหั่งหน่อยๆพี่น้องอืมทางนี้บ่ฮู้เขาเอิ้นกกอิหยังเนาะแต่ทางบ้านเขาจะเอิ้นกกจิกกกหั่งเป็นพุ่มเนาะแบบเห็ดมันมักออกอืมเอาพี่น้องคิดว่าน่าจะซื้อหลายตังค์อยู่จ้ะอืมเนาะ ผักหวาน เชฟบัวมากินผักหวาน แกงใส่มะแดงแห้งค่ะพี่น้อง อืม การผักหวานอย่างขับลาบ แต่ก็จะกินมันบกแก่มันได้นะพี่น้องกินแหละ อืม ของมักของมักเลยพี่น้อง อืม มัวแต่กินเห็ดพี่น้องกินแกงเห็ด อันนี้แหนมยังไม่ทันได้กินเลย แหนมอีสานบ้านเฮา อืม ผักขาผักหวาน กินแกงเห็ดเสร็จเรียบร้อยพี่น้องตบท้ายด้วยอ่าพิซซ่าพี่น้องเนาะ สมมุติก็จะมากินกินแบบยาเนี่ยพี่น้องเอ้ยคักอีหลีกินแกงตับเลย <laughs> กินตับ แซ่บคักอีหลี มามาพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องสมมุติจะกินจริงแล้วบางยานี่นายนายมาเนาะไปเปิดประตูให้นาย อืม แข็งอย่างอย่างจากอุ่นมันว่า <laughs> มันอุ่นนิดเลยพี่น้อง เนื่องจากอุ่นไปเพิ่งเติบอะอุ่น วางเอากับเขาลงมาเนี่ยพี่น้องคือเขาแล้วแบบแข็งไปละ อืม ให้กินได้อยู่จ้ะ อืม ล้างปาก แซ่บคักเลยพี่น้อง มันออกมันๆ มันเป็นชีสเนาะ
กินคล้ายๆข้าวจี่มื้อนั้นขนาดพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยแซ่บอีหลีอีหลอพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แกงเห็ดพ่อแม่พี่น้องแกงเห็ดใส่ผักรวมหลายๆอย่างเนาะก็แซ่บคักดีเนาะคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ฝากทุกคนเนาะถ้ามักถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเด้อและกดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สบัวในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี